กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะพูดถึงการไขว้ห้องนะครับไขว้ห้องคืออะไรนะครับนะก็มาฟังกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การไขว้ห้องนั่นก็คือการสลับที่นอนกันนั่นเองนะครับนะอธิบายแบบง่ายๆนะครับนะสลับจากห้องหนึ่งไปนอนอีกห้องหนึ่งเขาเรียกว่าการไขว้ห้องนะครับนะวิธีการคือทำยังไงนะครับนะวิธีการก็คือนะครับ การสลับห้องนอนกันนะการสลับห้องนอนกันมันต้องมีคนสองคนนะครับนะทำนะครับ พูดง่ายๆหรือว่าอธิบายให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับสมมุติว่า มันมีสองห้องนอนนะครับมันจะได้ไม่งงนะครับนะมันสมมุติว่ามันมีแค่สองห้องนอนห้องหนึ่งมีนักโทษแปดสิบคนห้องหนึ่งมีนักโทษเก้าสิบคนนะครับ ผมจะเอาเพื่อนผมที่อยู่ในห้องนอนที่สองเนี่ยมานอนกับผมซึ่งผมนอนอยู่ห้องนอนที่หนึ่งนะผมให้เพื่อนผมมานอนปุ๊บผมก็ต้อง นะครับจ้างคนนะครับหรือว่าหาคนที่อยู่ในห้องผมเนี่ยไปนอนแทนห้องเพื่อนผมนะ นะพูดง่ายๆก็คือนะครับจ้างคนไปสวมรอยเป็นนะครับเพื่อนผมไปนอนอยู่ในห้องนะครับเพราะว่าหลักการโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นในเรือนจำขนาดใหญ่เรือนจำขนาดใหญ่เนี่ยมันมีหลายห้องนอนนะครับแล้วแต่ละห้องนอนเนี่ยก็จะมีจำนวนนักโทษนะครับปริมาณมาก ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะ จำไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยใครนอนห้องไหนบ้างนะครับนะนักโทษเป็นพันคนอย่างเงี้ยนะ สิบสี่ สิบห้าห้องนอนเนี่ยถ้าไม่ใช่คนแบบว่าหน้าคุ้นเคยไม่ใช่ตัวแรงนะครับนะหรือว่าไม่ใช่คนที่มีปัญหาบ่อยๆนะครับเป็นนักโทษทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับนะเจ้าหน้าที่เขาก็จำไม่ได้นะครับว่าใครนอนห้องไหนบ้างแล้วมันก็จะมีการโยกย้ายตลอดนะครับเขาอาศัยจำยอดเอานะครับห้องนี้แปดสิบคนนับยอดครบเขาก็ ปิดขังห้องนี้เก้าสิบคนนับยอดครบเขาก็ปิดขังแค่นั้นนะครับนะดังนั้นวิธีการนะครับมีตัวแทน ไปนอนนะครับเราย้ายมาแล้วเราก็หาตัวแทนในห้องไปนอนแทน ยอดมันก็จะไม่หายนะเวลาเขามาเช็คยอดเขามานับยอดยอดมันก็จะครบนะส่วนมากมันจะเกิดขึ้นในเรือนจำขนาดใหญ่นะครับ ส่วนวิธีการหาตัวแทนไปนอนเนี่ยส่วนมากเขาจ้างนะครับนะจ้างเป็นบุหรี่จ้างเป็นเงินก็แล้วแต่นะครับนะหรือว่าจ้างเป็นยานะครับเฮ้ยไปนอนแทนผมหน่อยนะพอดีว่า ผมจะมานอนกับเพื่อนนะครับนะก็คุยกันก่อนที่จะขึ้นเรือนนอนนะครับแล้วก็ ไขว้กันนะนี่ก็คือวิธีการไขว้ห้องนะครับส่วนสาเหตุของการไขว้ห้องเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับนะถามว่าทำไมเขาถึงไขว้ห้องนะครับนะบางคนอยากไปสักนะครับนะพอดีว่านะครับเกสักอยู่อีกห้องนึงนะก็หาคนไปไขว้บางคนนะครับอยากไปนะครับกินยากับเพื่อนอยากไปเล่นยากับเพื่อนนะครับนะพอดีว่ายาเข้านะครับนะก็ไปนอนกับเพื่อนนะครับนะจะได้คุยกันจะได้ นะครับ กินยาเล่นยากันนะครับนะคุยกันภาษาเพื่อนมันก็จะสนุกสนานนะครับเหมือนปาร์ตี้เล็กๆนะครับนะในเรือนนอนนะครับนะหรือบางคนนะครับนะก็ไขว้เพื่อจะไปนอนกับแฟนนะครับนะสมมุติว่าเราจีบหน้าอ่อนได้นะครับนะเราจีบหน้าอ่อนติดแต่ว่านอนคนละห้องนะครับพอนอนคนละห้องปุ๊บนะครับเราก็เฮ้ยอยากไปนอนกอดแฟนเราอะนะอยากไปนอนกอดหน้าอ่อนนะที่เราจีบไว้นะเราจีบติดแล้วเราก็ไปจ้างนะครับหาคนมาไขว้กันนะเราก็ไปจ้างเขานะครับบุหรี่สองซองบุหรี่สามซองก็แล้วแต่จะตกลงกันนะครับนะแล้วเราก็ไขว้ห้องกันนะครับนี่คือเหตุผลของการไขว้ห้องนะครับนะ ซึ่ง หลักๆแล้วเนี่ยถามว่าเราจะเห็นได้บ่อยไหมมันเห็นได้ไม่บ่อยนะครับนะเพราะว่าการไขว้ห้องเนี่ยโทษมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับนะเวลาเขาจับได้เนี่ยเขาตีเลยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเอาไม้กองตีนี่สองสามทีนี่คือปอดแตกอะพูดง่ายๆนะครับนะตีแล้วก็เอาขึ้นซอยนะครับนะ ความจริงแล้วเนี่ยการไขว้ห้องเนี่ยถือว่า แหกหักนะครับคำว่าแหกหักคืออะไรนะครับ แหกหักเนี่ยความหมายแบบบ้านๆเลยก็คือการนะครับ พยายามหลบหนีนะครับหรือว่าการหลบหนีการคุมขังตามอำนาจศาลตามอำนาจของเจ้าหน้าที่นะครับการสลับห้องนอนจริงอยู่ว่ามันเกิดขึ้นบนเรือนนอนนะครับนะจำนวนนักโทษมันไม่ได้หายไปไหนนะครับนะมันไม่ได้พยายามปีนกำแพงมันไม่ได้พยายามนะครับหลบหนีออกจากเรือนจำแต่ เจ้าหน้าที่เขาจะตีความหมายว่าเป็นการแหกหักพูดง่ายๆก็คือนะครับ มีพฤติกรรมนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะหลบหนีมีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนนะครับคำสั่งเจ้าหน้าที่ นะครับโทษก็จะจำคุกสามปีเลยนะครับถ้าหากเขาเอามาต่อคดีนะครับโทษสูงสุดก็คือจำคุกสามปีนะครับนะแล้วก็มีความผิดนะครับกฎระเบียบเรือนจำนะครับนะงดเยี่ยมญาติตัดวันลดโทษนะครับหรือว่านะครับนะถูกลดชั้นนะมันมีหลากหลายวิธีการลงโทษนะครับนะภาคทันนะทำทันบนไว้อะไรอย่างนี้นะครับนะซึ่งหลักๆเลยในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเขาจับได้เขาตีนะครับแต่ มันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นดังนั้นนานๆเราจะเห็นการไขว้ห้องทีนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวของการไขว้ห้องนะครับ สรุปง่ายๆก็คือการไขว้ห้องก็คือการสลับห้องนอนกันนั่นเองนะครับนะ เพื่อจะนะครับมานอนกับแฟนนะครับนะมานอนกับน้องนะครับจีบหน้าอ่อนติดแล้วก็อยากมานอนอย่างเงี้ยนะครับนะมานอนกอดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในเรือนนอนเนี่ยนะครับมันไม่สามารถกำหนดได้เองนะครับนอกจากว่าเราแบบว่าเส้นใหญ่จริงๆนะครับรู้จักเจ้าหน้าที่แบบสีกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับนะอาจจะขอเขาได้นะครับว่าเออเนี่ย ผมจีบน้องคนนี้ติดผมอยากขอย้ายมานอนด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับต้องเส้นใหญ่จริงๆนะครับแต่เนี่ยมันเขาจะไม่ค่อยทำกันนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรือนนอนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับนะแต่ละเวรแต่ละกะเนี่ย นะครับเขาก็จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันขึ้นไปนะครับนะเข้าเวรนะครับดูแลเรือนนอนดังนั้นนะครับถ้า คนไหนนะครับย้ายห้องบ่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะเพ่งเล็งนะครับ ว่าไอ้คนนี้มันมีพฤติกรรมแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาเราเข้าไปปุ๊บนะครับ เราเคยนอนห้องไหนเขาก็จะนอนห้องนั้นกันนะครับ เขาจะไม่ค่อยขอย้ายนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนที่ขอย้ายได้มันก็ต้องเส้นใหญ่พอสมควรแหละนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของการไขว้ห้องนะครับนะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม